ต่อพี่น้องเอ้ยมากินโดยเฉพาะได้มื้อนี้นะบ่ได้มาหยังได้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มากินมากิน
บ่วงได้มีบ่เก็บ
มามากินตีนมานี่ ไก่
ยังยังไม่หยุดนะพี่น้อง
เด้อสวยเด้อ
เอ้ย อยู่ที่สองยังไม่หยุดอยู่เนาะโอเค
เจ้าเปิดบ่
จะเอา
มาตรงโทรศัพท์
โอ้ยน้อง
น้ำ
ตีน
แล้วได้แต่งนะพากันใส่แล้ว
คักคักคักผู้ใดเป็นคนแต่งอันผ้าเพศนะ
สบายดีพี่น้อง
เอ๊ะแต่งผ้า
แม่ครัวบ่ยาก
พ่อครัวพี่น้อง
สวมอันแบบ
ว้ายมื้อนี้รับรถเป็นแม่ครัวพี่น้องเอ้ย
รับบทรับบททุกมือโย
บ่เฉพาะมือบุญ
บ่
แม่นบ
แม่นอยู่บ่เด้เขาบ่เจ้าบ่มาเห็นนำแล้วก็บ่จักเทื่อมาได้แล้ว
่ อืม
เฉพาะมือบุญ
กูยังด้า
ปานนั่นอยากเอาจานเนี่ยค่ะปานนั่นอยากเอาจานเนี่ยนะ
แล่น อืม
ที่แรกและล่างถ้วยด้วยพี่น้อง
ฮะ
บอกพี่น้องนี่
เออ
ได้
สั่งไล่ไพ่ใหม่พี่น้องเอ้ยมึงดูมาสั่งพี่น้องหลังจานหมูจ้อมาจากพี่น้อง
เฮ้ยสองเฮ้ยสองสวยกัน
อันบ่มีถ้วยอัน
มันแสงอะไรได้แม่บักดำนี่ได้
บ่มีถ้วยใส่แล้วพี่น้องเอ้ย
ฮะ
มาล้างถ้วยแล้วพี่น้อง
น่ะ
อันชุมเจ้ากินอันชุมเจ้าล่างพายล่างมันนะพี่น้อง
อันนั้นนั่นบ่
อย่างเดี๋ยวบอกพี่น้องผมไม่ได้บอกเฮา
บ่
แม่น้องดำนำบ่ได้เมื่อดอกพี่น้องเอ้ยท่านบ่มือ
พี่น้อง อืมเสือที่
ไปเรียก
แขก
ล่าง
เมื่อช่วยแล้ว
เลิก
โอ้ยไปมืดจังเมื่อไม่ได้สิได้ห่อพี่น้อง
อ้าวก็ห่อไว้เลยเนาะ
ห่อไว้
สิไปลากห่ออันกลางคืนเมาไปกลางคืนคนจะมาเห็นมาพี่น้อง
ไว้
นะพ่อ
เร็ว
นะ
ฮะ
มันทั่วได้ยังครับ
ตีนั่นหลักไปเบิดหรอปะจ๊ะ
ยัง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 ลงไปหาอยู่
ทั่วบ่
เออผักกะหล่ำ
เอ้าเอ้าเอ้า
จักเป็นหยังพี่น้องเออตูตตัดก็มีเมื่อคืนนี่ไปจักคน
เอาจานนักไอ้เข็มจานนัก จานนักให้อิ่มเลยเด้อ
เจ็ดคน
เจ็ด
อัดอยู่อันสิมันจะคอยไว้นะแมงวันตอมนะ
คนน่ะเรียรอเขาอะ
ไป
ไปใช้
อันนี้เด้น้ำหมอนะ
งานบุญยังบ่ปาน
ไลออนคิง
งานบุญยังบ่ปาน
มีน้ำมากินได้แล้ว
อยู่ตลาดมืดหรือเปล่า
เบิ่งที่คลิปกูนะ ในโทรศัพท์มึงนะ
เออตลาดกลางคืนวะพี่
กูไปใช้มึงเบิ่งดิ
จะถ่ายคลิปอยุ
ตลาดกลางคืน
จะถ่ายคลิปอยุ
อืม
ถ่ายได้อยุ
อืมอยากรู้ก็ดูในคลิป
เสียงเพลงรอบ
อืม
รอบทีบเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีแต่เฮือนเฮาโอ้ยฮอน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 
โทรสั่งเครื่องเสียงนะอยู่ห้างปักซอง
ตืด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 ส่งด่วนพี่น้อง
ส่งด่วนผมก็ชั่วโมงเขาก็จะมาแล้วมาแล้ว
ส่งด่วนตอนนี้กำลังขาดเครื่องเสียง
กูมีให้เสาบ่เนาะ
อ่านพอน้องมินนี่เด้อพี่น้องเด้อเฮือนพอน้องมินนี่อยู่บ้านใต้โดยโดยโดยเดี๋ยวเพิ่นมาส่งไอ้เข็ม
อืม
เตรียมไว้เลย
ร้านงามๆกูโมยไหน
ไปเอามีมาเลยนะ ไหนปะน้ำหมอนะอันนะ
ต้มจะเฮ้ยละหมอหน่อย
นะเฮีย
ต้มกระโดดมาแล้ว
อย่างว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
บุ้ยย่านโควิดเลยนี่เนาะ
เดี๋ยวโอ้ยแล้ว หลายสู
พระกันใจผ่าปิดปากก็จูงจูงอยู่
กูก็ย่านตายอยู่มาสูเอานึกว่าบ่ย่านตายบ่ย่านตายบ่
อย่าตายก็จะไปเนาะพนันบางคนกลัวบุญมันป่ะ
ลาเด้อพี่น้อง ยังบ่ได้ยอมยังสิกลับมาหออยู่
จะไปทางไหนอีก
ว่า
หาเลาะแล้วเนาะ
ไปให้ท้องคอนเดี๋ยวกลับมากิน
เอาตัวเขายัด
หาขาได้ก่อน
นี่ปูขาแล้วก็เนี่ย
ดีแซ่บแล้วทำนี่ตีนตีนล้วนๆพี่น้อง
ป้าดปวดออกคนอะไรเนาะ
พอได้ยอดเขาบอกมาเนาะ
ขนาดบุญนิดหน่อยเนาะมีวงนะคนลุนๆ
เอ้าเขาบริไปแล้วน่ะวง
ฮะ
เราของคืนนี่นักร้องดังระดับร้อยล้านวิวเนาะ
ไม่ใช่อะไรอ่อนนะ
อืม
อะเออเลยก็
กล่องข้างล่างนะ
บ่มีโม่คืนโอ้โหเขาเจ๊ไปกับไป อืม
เพื่อนนี่คือว่าเนี่ยเย็นนะเนาะเข็มเลย
ฮะ
ตู้กับบุมี่ให้อา
บ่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 เป็นหวัด
ตู้กับบุมี่ให้อาฮะเต้นซ้ำบ่
บ่ได้ทนได้เป็นหวัดจ้ะนี่
ชุนจะเป็นวัด
บ่มีก็เต้นอยู่ตู้ก็เจ้าก็ได้ก็เจ้าปุ๋ย
เขาเปิด
เป็นหวัดเอ้ย
ก็เขาเปิดอยู่เขาเขาก็เต้นอยู่ดี
บ่ได้เอามาจากนี่เตียงเป็นหวัดเออเตียงเป็นหวัดเตียงกินบ่ได้
เด้บ่ได้กับผู้นอนอยากมันเด้
เขามีคนเสียงไงครับ
สูบยาอยู่ทวนทวน
ได้ก็เอาลงป่ามันสิเป็นหยังแม่นวัดสิกินหมอนี่
ไม่แน่ๆมันยังกันนะหุ่นนะ
ต้นไข่วัดกินละบ่
ใช่ใช่ทุกอย่าง
กินเบียร์นี่
แต่ช่วงอย่างตอนมันก็ใช้จานใช่ไหม
เนี่ยใส่เปิดบุรุษเปิดบุรุษเนี่ยกระติกอันนั้นแหละ
แดงแค่นี้
ว่าหมอเพิ่งไม่พักไว้
แน่นจ้ะประมาณนี้ลูกน้อง
สิบอกว่าเครื่องสำอาง
มันอยู่แล้วด้วยวงออกมา
ตัวลายนี้
เออตัวไล่
บุญยังมันตักตอนกินแต่ตีน
จะว่าห้าสอบกันห้ามาแทนการพักไว้งัว
ตัวมีสอบนะ
อืม
สอบน้ำมาตั้งไว้หัน
มีเครื่องเสียงเลยเหรอ
เชื่อบ่ไอ้เข็มว่าแต่ยังบ่ทันได้อาบหัวน้ำบ่ทันได้ช่วยหนาเดียวนี่นะจังโมงเลยดิ
สิบโมง
ยังบ่ได้ช่วยหนาเลยพี่น้องเอ้ย
เป็น
โอ้โหยังวะ
อันแรกแผนกพอคั่วกับจิประมาณนั่นแหละ
นั่นนั่นแล้วครอบครัวเพื่อนคนบ่หลาย
อยู่จะคน
คนบ่หลายคน
ดี
สี่คนนะ
ดีคนเหรอ
โอ้ย
ร้านซะหน่อยกินทางร้านซะหน่อย
โอ้ผมผมทำไปเนี่ยเดาๆมาหมดละ
ไป
นี่แหละนี่มานี่แหละเดาๆมาหมดละ
เจ้านะ เนี่ยคือคือถึกจ้ะ
คอยนี่บอกว่าดาวๆมา
เงินลังงามๆกับหมูตรงมาอย่างเดียวนั่นนี่แหละ
อ่าเธอฮะสิเด้
พัวว่าเฮ้ยบ่ถามเขาว่าบ่ว่าดาวไปโลดเงินลังงามๆกับหมู่แล้วแม่โลดว่ะ
อ๋อ
ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เสื้อคอขาดเบิดไปแล้วเขาเจ้าเห็ด
เอาไอ้เข็มมาเขาก็มานี่
อ่า
มารอบซองว่ะนี่น่ะ
ตัวหัวปะ
มารอบสองเบิดพี่น้องเอ้ยแล้วก็เรือเท่านี้แหละ เจ๊ก็คือนอนนั่นนี่บัดนี้
มาดิพี่น้องเจ๊สลบ
ใครอยู่ในนะ
บ้านนี้ก็มีแต่ให้เจ้าภาพเพิ่นแหล้ว
สบายดีพี่น้องกินอิ่มมานอนแช่
เบิร์ด ไม่เท่านั้นเรียบร้อยแล้ว
บ่มีเมื่อบ่ป้า
โบเล
อีขาหัว
อยากให้มากับมาหากิน
โอ้มันสีนักขนาดนั้น
นั่งโซโลเซเลเลยบัดนี้
สบายดีไหมพี่น้อง
นั่งโซโลเซเล
เสื้อก็ขาดเบิด
โซโลเซเล
ก็สิพากันเฮ็ดอะไรบัดนี้
รอบ้านแล้วเนาะตอนใดฮู้จักเฮือนหลังใดก็ไป ผู้ใดฮู้จักก็
นะเจ้าของเฮือนอยู่ทางนั้น
หึ
อยู่กับยาแล้วเขาสินี้อยู่กัน
อยู่ก็ได้ฮอดสิไปแล้วเจ้าของเฮือนสิหนีล่ะ
นายรองกับที่ลงว่ะ
เอาเอาเฮ็ดอะไรบัดนี้
หนูน้อยกับที่ลงคือกัน
เอา
วิ่งก็จะเอา
มานั่งเจ้า
ลูกเจ้า
อืมนกเจ้าบินจากจอดนี่แล้ว
เสื้อก็ขาดก็เริ่มเบิด
เออลังเบียร์ใส่ด้วยนี่
นะ
มันจะมาตีหัวนี่
เริ่มเบี้ย กระว่กำลังนั่งมาแล้วอะ
รับบ่ป่านะ
ว่าสิสะเดือกคือกันซะ
รับบ่ป่านะ
หวานยังหัว
คืนนี้พากันมาจากตี
ชีวิตโมง
เสียงบึมบั่มบึมบั่มพี่น้องเอ้ยงานบุญก็สิประมาณนี้แหละคันบ่มีโควิดนี่แฮ่งสิหนักหน่วงกว่านี้
อืม
เออคันเห็นกับมวลกว่านี้
คือสิม่วนเนาะบ่มีโควิด เป็นนำโควิดนี่แล้ว
เออ
จะดีใครในแล้วเดี๋ยวนี้เนาะมันเริ่มซบเซาเนี่ย
บ้านเราใครแล้ว
เขาว่าเนาะ
สั้นสั้นน่ะได้ย่างหมู่บ้านแล้ว
แม่นบ่สงกรานต์นี่เขาสิเปิดให้เราเล่นเนาะ
เปิด
นั่นเด้โอ้ยสงกรานต์นี่คือสิได้จัดเต็มที่
อย่าไปถามว่าสงกรานต์เปิดให้เราเล่นบ่เขาเปิดเราบ่มีเงินเล่นมันก็คือเก่าบ่ได้มีความหมายอิสัง
บ่เท่านั้น
อ้าวเล่นในเรือนได้นั่งนอนเล่นอยู่ซื่อนั้นเล่นน้ำซื้ออ่างน้ำมาไว้ก็แล่นลงเลยอย่างเดียวบัดนี้
โอ้พัดลมใหญ่พี่น้องเอ้ยบ้านน้องมินิ
น้องมินี่เฮ็ดหยังน่ะ
เจ้าของเรือน
ถามนอนงานเหรอเนี่ยนะ
โอ้ส่ำนี้ก็เบิดหลายเติบแล้วเพิ่นสิได้ส่ำนี้
เออมันลายได้เป็นว่าเรื่องนี้ก็เนาะ
โอ้ย
ลายแสนได้นี่นะ
คันบ่มีเงินหลัก200,000นี่คือสิบ่ได้บ่ได้ได้ดอกส่ำนี้นะพี่น้อง
บ่โคมไฟนี่ก็แพงแล้วนี่พวกโคมไฟพวกพัดลมนี่
บ่หลายความว่าอะไรแต่พวกก็นี่ซื่อ
เอออันนี้พวกนี้ธรรมดา
โอ้
บ่พวกนี้ธรรมดาพวกตกแต่งพี่มันแพงนั่นพวกว่าต่อประตูพวกตกแต่งแพง
นั่นแล้ว
พวกเฮ็ดเรือนนี่ยังธรรมดาพวกนี้
โอ้พี่น้องบ่มีหลัก250,000คือสิบ่ตบแต่งแล้วบ่แล้วดอก
โอ้
ปานนี้นะ
บ่หลายแล้ว250,000นี่ระดับ4พู้นแหล้วนี่
แล้วเขาป้าอยู่ในฮะ
3 4พู้นแหล้ว
ไปพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อกลับมาเถียเถียที่สองอิหยังก็เบิดละบัดนี้
มาซื้อเบียร์ไว้ไปด้วย
เออมาซื้อแบบ
ว้ายทั้งนี้
ทางนี้พันนอน
บริสุทธิ์ละลายนะชูกันอย่างเดียวละเฮา
เจ้จนจนได้นอน เบิดเลยพี่น้อง
โอ้ยสู้เงินขาดกะอ้าวเนาะ
ไปสิฮู้เขาหลีบว่ะมันมาเป็นยังดอกสำหรับไปเรียนมันก็ล็อกได้เชย
เอ้ยก็พับๆลงอะกรอกปุบปับปู๊
เออโหนี่จะเป็นหยัง
นี่บะ
โอ
เอ้
เฮ้ย
อ
แค่นี้มาสู้
จำที่เข้าสีบริจอได้เรียนมันก็ล็อกเข้าภาพเขาจีบ
เออ แล้วพี่น้องไว้พอกันใหม่ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็สัตว์อย่างเดียว
อันนี้ชัดเลยเดียวมาชวนยังหิวข่าว
โอ้ย
โอ้ข้าวแห้ง